เอ้า ก็เปิดเอง มาจ้า มาจ้า นี่จ้า อาหารเย็นนะคะ นี่ค่ะ วันหยุด เอาส้อมไหมแม่นายบิว สุขสันต์วันหยุดนะคะ
Vänta.
วันนี้พาลูกพาหลานไปเที่ยวสวนสนุกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปอีก เขาจะไปอาบน้ำพรุ่งนี้นะวันสุดท้าย นี่จ้ะ ตำขนมจีน ขนมจีนใส่แครอท
Mm. Jag filmar, ja.
Varför pratar de inte svenska?
Vem?
De allihopa.
Ja, ja, du menar dykarna? Nej, det var sjörövare.
Sjörövare.
De är nog inte svenska.
กั้งสวีเดนค่ะ กั้งสวีเดนเราตกเองนะคะ
Jag har sett det förut.
De är nog utländska.
ป้าป้า kan du öppna ครับ บ้าอดไหม อยู่ บิวบิว อันคีบมาด้วย อันคีบ อันปะนั่นมาเดี๋ยวมาเราเมียนอีก
Det tar så lång tid.
No,
Jag kan hämta på gripen till dig om man vill.
มันไอ
Lek inte.
อู้ พี่น้อง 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 นั่น ไข่ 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 ตกเองกินเองนะคะ นี่ตัวเล็กสุด ตัวใหญ่เอาไว้ก่อน
Men vem är det?
เอาไว้เวลามีเพื่อนมากินด้วย
Vem var det?
ตัวใหญ่เอาไว้รอกินกับเพื่อนนะคะ
Nej, det!
อ้าว ไข่พี่น้อง ไข่ด้วยนี่ ไข่ปูด้วยนี่ ไข่ปูนะคะ ปูที่เราตกกันน่ะ มันต้องมีน้ำจิ้ม กินขนมจีน
Jag vet inte. Duktig.
Det var för lång video.
ความสุขวันหยุดค่ะ ความหยุดวันหยุดนะคะ ผม
Vem bäst?
Vem Magdalena Andersson?
ตำแครอทมีประโยชน์ค่ะ แล้วไม่แพงเหมือนตำมะละกอนะคะ อยู่เมืองนอกส่วนมากเราจะตำแครอท ตำแครอท ไม่กินเผ็ดค่ะ <laughs> มาอยู่สวีเดนนาน 30 ปีแล้วก็เลยกินเผ็ดไม่ได้ โชคดีวันเสาร์ค่ะ
Smuts.
เบียร์สิงห์แต่โชว์ขวดไม่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ